เอาที่คำต่อไปก็ถึงคำว่า กตเวที กะตะเวทีกอต่อเต่าสระเอวอทอทหารสระอี แล้วก็พ่วงมาด้วยคำว่ากตเวทีตา กตเวทีแปลว่า รู้ สิ่งที่ กระทำแล้ว ใช้เป็นภาษาศีลธรรม เคยรู้ สิ่งที่ผู้อื่นกระทำแล้วแก่เรา คนที่รู้เช่นนั้นเขาเรียกว่ากตเวที ความเป็นเช่นนั้นเขาเรียกว่ากตเวทีตา ภาษาศีลธรรมสอนให้ทุกคนรู้คุณที่ผู้อื่นทำแล้วแก่ตน คำนี้จะใช้ควบกันกับคำว่ากตัญญูกตเวที แยกมาเห็นคำว่ากตเวทีเสียส่วนหนึ่งก่อนว่าเป็นผู้รู้สิ่งที่ คนอื่นกระทำแล้วแก่ตน มันมีกิเลสอยู่ประเภทหนึ่ง หรือชนิดหนึ่ง ซึ่งทำให้แกล้งไม่รู้ไม่ชี้ กับสิ่งหรือคุณที่คนอื่นกระทำแล้วแก่เรา โดยคิดจะเอาเปรียบโดยคิดจะไม่ตอบแทนหรือว่าโดยนิสัยมัน เห็นแก่ตัวมันสะเพร่ามันไม่รับรู้ให้ เรื่องของผู้อื่น กิเลสชนิดนี้มันทำให้ไม่เป็นไม่เป็นคนอย่างนี้คือไม่เป็นคนกตเวที คือไม่กระทำการรู้คุณของผู้อื่นแล้วกระทำตอบแทน นี่คำถัดไปก็คือคำว่ากตัญญู นี่มันเรียงตามลำดับอักษรมันก็ต้องเรียงอย่างนี้ กตัญญูแปลรู้สิ่งที่ผู้อื่น กระทำแล้วเหมือนกัน กตะแปลว่าอันบุคคลกระทำแล้วอัญญูแปลว่ารู้หรือผู้รู้ ถ้าเป็นภาษาศีลธรรม ก็อย่างความหมายอย่างหนึ่งถ้าเป็นภาษาปรมัตถธรรมก็ความหมายอย่างหนึ่ง พูดกันในทางภาษาศีลธรรมก่อน กตัญญูแปลว่าผู้รู้คุณที่ผู้อื่นกระทำแล้วแก่ตน ความเป็นเช่นนั้นเรียกว่ากตัญญูตา บุคคลนั้นชื่อว่ากตัญคน บุคคลนั้นชื่อว่ากตัญญูความเป็นของบุคคลนั้นชื่อว่ากตัญญูตา มีความหมายว่ารู้คุณที่ผู้อื่นกระทำแล้วแก่ตนเรื่องศีลธรรมก็สอนให้รู้ เพื่อเป็นคนกตัญญู เป็นคนดีเป็นเครื่องหมายของคนดี แต่ถ้าเป็นภาษาปรมัตถธรรม มันมีความหมายไกลไปถึง เรื่องของกิเลส กตัญญูรู้สิ่งที่ ปัจจัยกระทำแล้วหมายหมายถึงรู้ทุกสิ่งว่าเป็นสิ่งที่มีเหตุมีปัจจัยปรุงแต่งแล้วยกเว้นพระนิพพานอย่างเดียว ตัวหนังสืออำนวยให้ถึงอย่างนี้ ว่าถ้าเรารู้ว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงยกเว้นพระนิพพานอย่างเดียวนะ แล้วก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่มีเหตุมีปัจจัยกระทำแล้วทั้งนั้น ถ้าใครรู้อย่างนี้จะเรียกว่าคนกตัญญูก็ได้ เขารู้สิ่งที่ปัจจัยกระทำแล้ว ทีนี้ยิ่งไปกว่านั้นอีกเขาก็เป็นคนอกตัญญู อกตัญญูก็คือรู้สิ่งที่ปัจจัยมิได้กระทำนี่คือรู้พระนิพพาน นั่นคนที่รู้พระนิพพานนี่ ก็เป็นคนอกตัญญู คือรู้สิ่งที่ปัจจัยมิได้กระทำ คำพูดชนิดนี้คำพูดคำนี้อธิบายอย่างนี้ เป็นคำมีในหนังสือชั้นหลัง หรืออธิบายกันในชั้นหลัง มีคำในพระบาลีชั้นแรกเช่นในบาลีธรรมบทก็มี แต่เราไม่รู้ว่าอธิบายกันอย่างไร จนในสุดต้องอาศัยคำอธิบายชั้นหลังอธิบายให้รู้ว่า อกตัญญูนั่นคือคนที่รู้พระนิพพาน อันเป็นสิ่งที่ปัจจัยมิได้กระทำ หรือปรุงแต่ง ก็เลยเป็นเรื่องที่น่าหัวที่ว่า คนอกตัญญู ในภาษาชาวบ้านนี่มันใช้ไม่ได้มันคนเลวคนคบไม่ได้ แต่ว่าคนอกตัญญูในภาษาธรรมะชั้นสูงนั้นกลับเป็นพระอรหันต์ คือเป็นผู้รู้พระนิพพาน เพราะพระนิพพานเป็นสิ่งที่ปัจจัยกระทำไม่ได้ นี่คำว่ากตัญญูนี่ไปพ่วงกันกับคำว่ากตเวทีกตัญญูกตเวทีรู้คุณผู้อื่นแล้วก็ทำตอบแทนนี่ก็ใช้ได้ ถ้าอกตัญญูอกตเวทีใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องภาษาธรรมแล้วก็มีความหมายไปถึงว่ารู้ ทั้ง สิ่ง รู้ทั้งสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งและรู้ทั้งสิ่งที่ปัจจัยไม่ได้ปรุงแต่ง ใช้ได้ นี่ความลำบากซึ่งจะต้องมีบ้างเป็นธรรมดาสำหรับ ความยุ่งยากเกี่ยวกับภาษา รู้บ้างก็ดี อาตมาก็พยายามเลือกเอามาแต่เหตุที่เห็นว่าจำเป็นหรือควรจะรู้เท่านั้นมันไม่ได้มากเกินไป แล้วมันก็มีประโยชน์ด้วย เป็นเป็นคนอกตัญญูอย่างโลกโลกนี้ใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นอย่างปรมัตถธรรมแล้วยิ่งดีเพราะว่ารู้พระนิพพานที่ปัจจัยมิได้กระทำ เนี่ยเป็นอันว่า วันนี้เราได้พูดกันถึง คำ ต่างๆที่มีความหมาย ซึ่งควรจะเข้าใจ แล้วก็เป็นประโยชน์ แก่การปฏิบัติธรรม ไม่โดยตรงก็โดยอ้อม ตามที่เวลา มีไว้กำจัดจำกัดอยู่เพียงเท่านี้ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วก็จะได้บรรยายกันต่อไปในคราวหลังๆเรื่อยๆไปกว่าจะหมดทุกคำ ต่อไปนี้ก็เป็นโอกาสให้พระสงฆ์ท่านสวดคณะสาธยาย แสดงบทธรรมที่ส่งเสริมกำลังใจต่อไป